ตอนนี้นะครับ อยู่ที่สุขอะไรนะ ปลายนาฟลาเวอร์ ปลายนาฟลาเวอร์ ภูเวียง นะครับ เข้ามาแล้วนะครับค่าเข้าชมสวน สามสิบบาทต่อคน อยู่อำเภอภูเวียง บรรยากาศดีๆ นะครับ ดูบรรยากาศโดยรอบ เป็นร้านกาแฟด้วยนะเป็นร้านกาแฟด้วย เป็นการท่องเที่ยวเชิงธรรมธรรมชาตินะครับ ดูบรรยากาศนะครับ ปลายนาฟลาเวอร์อำเภอภูเวียง ออกมาทางอบตทุ่งชมพูนะครับ สองกิโลเมตร บรรยากาศสวยมากนะครับ ต้องมาแนะนำว่ามาช่วงเช้ากับช่วงบ่ายนะครับช่วงกลางวันน่าจะร้อนมาก อากาศดีนะ แปลงผักนะครับ แต่ด้านหลังนี้ก็เป็น ไร่อ้อยเด้อ เป็นไร่อ้อยนะครับ ด้านหลังนี้เป็นแปลงสร้อยทองนะครับเขียวๆเป็นแปลงสร้อยทอง นี่เป็นแปลงสร้อยทองนะครับ
นี่ตรงนี้สิ
ที่
ไม่จุดนี้
ที่ใส่ครับ
เออมันจะสวยเอาถ่ายเดียว
โอเคขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
เอาเอาเอานั่งลง ให้มัน เออ ให้มันอยู่ใต้
โอเค
เออ อย่างนี้สวย
โอ้นู่นแปลงดอกไม้อยู่ตรงนู้น มีระบบน้ำดีนะครับอันนั้นไปกินของหวานมั้งนั่น ป่าอ้อยนะครับ โอ้โหอันนี้มันดอกอะไรเนี่ย โอ้ดอกไม้สวยมากนะครับ ดอกไม้สวยมากของจริงวะเนี่ย
มองกล้องนะครับ หนึ่งสอง
ดอกดอกอะไรออน
อ่ะอีกรูปหนึ่งครับ
รู้จักไหม
อีกรูปหนึ่งแม่ อ่า
อ๋อมีบันไดให้ขึ้นถ่ายรูปด้วยนะ
หนึ่งสอง
โอเค
โอเค
วันนี้แฮปปี้เอากล้องมาแต่ว่าชาร์จแบตให้แค่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ยี่สิบอยู่ครับยี่สิบ
เอ้ยยี่สิบใช่ไหม เสร็จแล้วก็เสร็จเลยกลับ ต้นอะไร พิทูเนีย <laughs> คอสมอส เออสวยมากนะครับ สวยมากสวยมาก
เอาทำไม
อืมเดี๋ยว ดูนะครับโอ้ยสวยมาก สวยมาก สวยมากเลย
เดี๋ยวอีกรูปหนึ่งแม่ โอเค หนึ่งสอง
จะไม่รู้ว่าดอกอะไรเนี่ย อันนี้ดอกอะไรไม่รู้นะครับ ดอกอะไรไม่ทราบได้เลยนะครับเนี่ย อ่าสวยงาม สวยงามมากเลย ดอกอะไรไม่รู้
นั่ง
ดอกสีม่วงนี่อะไรไม่รู้นะครับแต่เขียวๆนี่คือต้นมะขาม
หรอมันเห็นแค่เฉพาะบนส่วนหัวนะ
เราเดินเข้ามาในแปลงมันได้เลยนะ สวยงามนะครับดอกอะไรไม่รู้เลยแต่ว่าสวย อันนี้ดอกอะไรไม่รู้นะครับขาวอมเขียว สวยมากนะครับ มีผึ้งมิมมาด้วย อ๋อมีผึ้งด้วยนะ แปลงสีม่วงอยู่ตรงนั้น โอ้ผึ้งมิ้มเยอะเลยนะครับนี่ ผึ้งมิ้มเยอะเลย แดดแรงมากอู้ไปดูไอ้เสียงแดงด้วยดีกว่า อะไร อะไรแฮมมี่
พาหนู
อยู่ตรงไหนไม่เห็นมีเลย
ไป ประตูโดราเอมอนกับหนูหน่อย
ไหนตรงไหนประตูโดราเอมอนอยู่ไหน
ตามหนูมา
ตรงนี้ก็เดี๋ยวไปดูสีแดงกันปะ ไปดูสีแดง
ไม่อยากไปดูสีแดง
อืม
ประตูโดราเอมอนอยู่ตรงนั้นครับ
อ๋อ โอ้สีแดงอยู่ด้านนู้นนะครับด้านหลังโอ้ยนู่นด้านหลังสวยอยู่สวยอยู่ หน้ามาหน้ามา หน้ามา ดูโอ้อันนี้ต้นอะไรไม่รู้เลยนะแฮมมี่นะ ไม่รู้เลย
นะ
อ่าเดี๋ยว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 
นะแต่ประตูโดราเอมอนอยู่ตรงนี้
น่าจะเป็น ดอกไม้ เหมือนกับที่ ไร่จิมทอมสันเมื่อหลายปีก่อนนะครับ นี่คนเยอะมากคนนี้คนเยอะมาก เยอะอยู่เยอะอยู่ เอแฮมมี่น้อย แฮมมี่น้อยในดงดอกไม้ ไอ้ที่บินบินเนี่ยไม่ใช่แมงวันนะครับเป็นผึ้งมิมนะแฮมไม่ต้องไปปัดมันลูก โอ้โห ดอกไม้หอมนะครับ ดอกสีขาวนี่หอม ไม่เหมือนดอกสีม่วง โอเค โอ้แฮมน้อยในดงดอกไม้
แม่
เดินมาเมื่อกี้นะครับ
สวย
สวยมาก สวยมาก โอเค เห็นค่อยบ่ถ่ายรูปนะ มีคนถ่ายรูปให้นะครับ ด้านหลัง พี่กับน้องถ่ายรูปให้ นี่เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับ ต้นเหมือนต้นผักชีนะ เหมือนชีลาว แล้วก็เป็นทุ่งทานตะวันนี่ทุ่งทานตะวันแล้วก็ ดอก เหมือนดอกผักชีแหละ <laughs> ไม่รู้ดอกอะไร สวยงามนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นดอกสีขาวสีม่วงที่เรามาเมื่อกี้ อ่าไร่อ้อยอยู่ตรงนั้น
ต้องยืนทางไหน
จึ๊บจึ๊บจึ๊บจะเป็นทุ่งทานตะวันนะครับ มีแค่นี้แหละ มีแค่นี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนละ